สวัสดีครับผม ช่อง Finland Thai garden ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนน้องหนุ่มวุ้น น้องเกมมี่นะครับ เราจะมาดูว่าวันนี้ คุณแม่ก็จะมาทำอะไร เมื่อวานเราก็มากันไปรอบนึงนะครับ ก็คือมาทำให้มันโล่งขึ้น แต่งกิ่งแต่งเอาหญ้าออกอะไรฮะ สังเกตดูครับ จากคลิปแรกที่เรามาเอาหน่อไม้นะฮะ ตอนนั้นจะรกมากครับ มีเถาวัลย์มี หญ้าไม้เลื้อย ขึ้นปกคลุมเต็มเลยนะฮะ มาวันนี้ดูโล่งตาขึ้นฮะ แต่ยังเคลียร์ไม่เสร็จครับว่าจะมา ตัด ไม้ออกอีก เช่นต้นนี้ฮะ ที่มีกระไดพาดอยู่อย่างนี้ เป็นต้นไม้สูงเนาะ เราว่าจะเอาออกว่า มันอันตรายมันจะล้มทับบ้านนะครับ มาดูคุณแม่ทำอะไร แม่ทำอะไรครับแม่
โอ้ก่อไฟ
โอ้
ก่อไฟไล่ยุง ไล่ยุงซะหน่อย
ไล่ยุงธรรมชาติ ยุงที่นี่จะเป็นยุงป่านะฮะ กัดเจ็บมากนะฮะ
ก่อไฟไล่ยุงแต่ไม่สนับสนุนให้ใครเข้ามาเห็นนี่ไม่
ครับ
สนับสนุนก่อไปทั่วนะคะ
เพราะว่ามัน ต้องคอยดูนะครับต้องคอยดูอย่างใกล้ชิดนะ
ต้องระมัดระวังนะคะ
เพราะว่าไฟมันอาจจะลามไปที่อื่นได้
ต้องระมัดระวังนะคะ
อันนี้ ต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญครับ
ต้องคอยระวังไม่ให้ลามไปทั่วนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ก่อไฟไปก่อน วิธีก่อไฟก็ไม่ยากค่ะ น้ำมันพืชของเราน้ำมันพืชเหลือใช้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำกับข้าว
ครับ
เอาชุบกระดาษทิชชู่ไว้ ชุบไว้เวลาเราอยากจะทิ้งนะเราไม่ต้องทิ้งค่ะแล้วก็ใส่ขวดไว้ เวลาเราจะก่อไฟก็ใช้ได้ ถ่านติดง่ายค่ะ
ติดง่ายฮะ
ติดง่ายแค่อันเดียวก็ติดแล้วค่ะ
ใช่ ใช้ทิชชู่ชุบน้ำมันพืชนะฮะ พอเวลาเราจุดไฟก็เหมือน เคยไปศาลเจ้าหรือว่าไปวัดที่เขาบริจาค อะไรนะเติมน้ำมันกับตะเกียงไหมฮะอันนั้นก็คือน้ำมันพืชนะครับ ที่เขาใส่ นั่นแหละครับเหมือนกัน ใช้หลักการเดียวกันนะฮะคืออันนี้แต่นี่เราสมมุติจะจุดเตาจุดอะไรก็แล้วแต่ฮะใช้ กระดาษทิชชู่ แล้วก็น้ำมันพืช กระดาษทิชชู่จะซับอันน้ำมันไว้ พอเวลาเราจุดกระดาษทิชชู่ปุ๊บ น้ำมันมันก็จะทำช่วยให้ติดไฟดีขึ้นแล้วก็นานขึ้นฮะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับใครรู้แล้วก็แล้วนะ <laughs> อันนี้ ส่วนใครไม่รู้ก็เอาไปลองใช้กันได้ครับ หรือใครอยากจะลองจุดเตาไม่เคยจุดได้เลยก็ใช้เทคนิคนี้นะฮะ
อันนี้ก็เศษไม้สวนเรา ก็เอามากองไว้แบบนี้ค่ะ
ครับอันนี้
ต่อไปก็เป็นปุ๋ย
เอาเป็นปุ๋ยนะฮะ
กองไว้ในที่เรานะคะไม่ใช่ที่คนอื่นนะคะ ที่ของเรามันก็จะเป็นปุ๋ย ให้ต้นไม้เวลา
อันนี้คือปุ๋ยหมักครับปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักไม่ต้องไปทิ้งไปทั่วค่ะ โอเค เดี๋ยวเอากระทะ เก็บ
ครับ
เดี๋ยวแม่จะ ตัดต้นกล้วย
เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างในฮะ เมื่อวานเราก็มาลุยต้นกล้วยตรงนี้กอกล้วย นี่ฮะกอกล้วยอันนี้คือ เราตัดไปแล้ว เหลือไว้ต้นหนึ่ง โล่งเลยฮะโล่งตาเลย ทีนี้วันนี้เราจะเคลียร์โซนนี้ ฮะเมื่อวานเรามาเคลียร์โซนนี้กันไป ถึงตรงนี้ฮะ
นี่กล้วยนี่ถ้าสมมุติว่าเรา
นี่ ครับ
ต้องการเอาแสงให้สุก เพราะว่ามะม่วงเรามันบังแสงก็เลยตัด
ตัดทิ้ง
นี้เราก็ตัดไม่มันไม่ตายนะคะ ต้นกล้วยไม่ตาย เห็นไหมเมื่อวานตัดมันก็แทงหน่อออกมา
โอ้เร็วมากฮะ
เร็ววันเดียว
กล้วยโตเร็วมาก นะฮะมันแทงหน่อขึ้นมา เพิ่งตัดไปเมื่อวานครับขึ้น
วันนี้แม่ก็จะ แต่งต้นมะขามไม่ให้มันไปถนน
มันจะรกๆหน่อยครับวันนี้เราจะ
รอยเท้าคน
นี่ฮะอันนี้เป็นทางเลย คน เขาเข้ามาเอา ของไปกินไปใช้ฮะแม่ อันนี้อ้อยจำได้ไหมนี่ อ้อยดำ พืชสมุนไพรนะฮะอ้อยดำ
ลดน้ำตาลได้
ลดน้ำตาล รักษาเบาหวานนะฮะ ตรงนู้นก็มีกอฮะอ้อยดำ ตอนนี้แม่เข้าไปเคลียร์ เริ่มบุกแล้วฮะ เข้าไปเคลียร์ด้านใน อันนี้แม่จะแต่งกิ่งใช่ไหมครับแม่
เดี๋ยวก่อนคิดดูก่อน
แต่งกิ่งมะขาม
แต่กิ่งมะขามมันไม่ให้มันโตไปบ้านหลัง
ก็คือ เราจะพยายามไม่ให้มัน มีต้นอะไรก็แล้วแต่ที่สวนเราย้ายมันจะยื่นไปตรงนู้นนะฮะ
ไปรั้วบ้านเพื่อนบ้าน
ครับเดี๋ยว เขาจะรำคาญตาเอา แม่ก็เลื่อย แต่งไปอันไหนมัน เกินมาแต่ว่าที่นี่คือดินจะเหมาะกับการปลูกมะขามอยู่แล้วฮะ เดี๋ยวพอถึงหน้ามะขามแล้วเดี๋ยวก็ออกเต็มเลยฮะ ช่วงนี้หน้าฝนก็ ลดการกินก่อนครับเพราะว่ามะขามนี่ไวต่อการเป็นเชื้อรามากนะ ช่วงนี้หน้าฝนก็อย่าเพิ่งกินรอสักหน้าหนาวหน้าร้อนเงี้ยฮะน่าจะได้กิน ถ้าฝนตกก็ งดกินฮะ
น่าจะเอามีดมาฟันตรง
ได้ไหมครับแม่เดี๋ยวเลื่อยให้ไหม
นี่ค่ะ
มันเคลื่อนไงแม่มันเคลื่อน
ใช่
เดี๋ยวช่วยแม่จับ มาดูแม่เลื่อยใกล้ๆ ฮึบ
อ๋อไม่ได้
ฮึบ เอาแม่
พอดีต้นมะขามมัน เราต้องตัดไว้ก่อนค่ะก่อนที่มันอีใหญ่ ไปพัด กำแพง ข้างบ้านข้างซองเงินกิ่งไกลๆมือนี่ก็ตัดดู
อะไรมาเกี่ยวกัน
ดึงลงเลยลูก
กิ่งดกจริงๆ
นี่มะขามส้มหรือหวานไม่รู้เนี่ย เอามันลงไว้ก่อน ผู้ใดมีที่น้อยๆแปลงละงานสองงานเขาก็ปลูก สารพัดไว้กินค่ะบ่ต้องไปซื้อเขาค่ะช่วงนี้ อันอย่างเขาก็กินไว้ก่อนนี่มะนาว กล้วย โอ้เหียมะนาวหล่น อยู่ในป่า ลูกใหญ่ๆ แค่นั้นก่อน เอากิ่งที่เราฟันนั้นลงก่อน เนี่ย อันนี้เป็นอ้อยกิ อ้อยก็อ้อยดำก็ค่ะนะ บางพื้นที่อาจจะบ่มีค่ะ กินแล้วลดน้ำตาล ลดน้ำตาลแล้ว
ไม่ไผ่ใครมาสอยอะไรนะ
<laughs> เอาวางไว้นี่เลย วางไว้อย่างนี้
สอยมะขาม
สวนมะขามจ้ะ มันเป็นอย่างปลูกไว้ให้เพื่อนกินเพื่อนบ้านไป คะน้าเม็กซิกัน แล้วก็ฝากไว้เด้อค่ะบ่ได้อยู่บ้านอยู่ซองบ่ได้อยู่ สวนกล้วยสวนอ้อยถ้าผู้ใดเพิ่นมา
อู้มะนาว
ย่างมา มะนาวอด
โอ
เอาเบิ่งดิ
้
เอา
นั่นน่ะ
มันกล้องมันคือเป็นจังซี่โอ้
เออ
มันคือบ่แงะมันแงะ
เนี่ย
นี่ค่ะมะนาว
โอ้ลูกบักใหญ่ครับ
ก็ตกอยู่พื้นดินก็มีบ่อด
โอ้ดกจังไง
มันคือบ่แงะหรอให้มันแงะลงต้น
ลงต่ำแม่ต้องกดนี้
โอ้วะโล่งเลยค่ะตอนเนี้ย เฮ็ดสองมือบ่เสร็จฮุกไหลหาย ตัดฟันมาลงมือ นี่ค่ะ ให้เบิ่งต้นมะนาวค่อยซัวได้เนาะ เหลืออีกหน่อยนึงก็ไหว ฮ้อนจัง นี่ต้นมะม่วง ต้นไผ่ โล่งได้ละ ตัดแต่งกิ่งมัน ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะโดดๆ3 ปีเฮามาเบิ่งมันก็เป็นสภาพแบบนี้นะหัวสวน มะม่วง อันนี้ให้ลูก วานเขามาปลูกเขาก็เลยปลูกทีกันขึ้นบ่เป็นหยังค่ะ ได้กินหน่วยคือกันปลูกทีปลูกห่างขอให้มันได้ขึ้นเป็นหน่วยคือกัน อันนี้รู้สึกเป็นมะม่วง3ฤดูค่ะเนี่ย ต้นเนี้ยถ่ายรูปไว้จากน้อยเด้อ ต้นนี้5 ปีแล้วค่ะนะ ม่วง5 ปีแล้ว นี่ตัดสินใจตัดกล้วยเลยค่ะออกจากต้นมะม่วง เครือมันมานำที่ข้างข้างเพิ่นเนี่ยค่ะเพิ่นบ่เฮ็ดหยังบ่ ที่เพิ่น นี่ เกาะมะพร้าว แต่ก่อนปลูก สัพเพเหระปลูกบ่เป็น รั้วเป็นแนวบ่เป็นหยังปลูกเป็นแนวนั่นมันนักตายค่ะมะนาวคือกัน ปลูกทั้งหมดส่วนนี้ปลูกทั้งหมด70 ต้นเด้ เหลือไว้จากกี่ต้นหรอกมันตาย แต่ก็ยังโชคดีที่มันบ่ตายหมดนะคะไว้ นี่ไผ่ตรงลืมแรงเด้อค่ะเนี่ย ไผ่ตรงลืมแรง ซื้อมา อธิบายไปในคลิปแรกแล้วว่าซื้อมาปลูกต้นเดียว นี่เขาต้องเอา สะสางมันค่ะเนี่ย ผู้เพิ่น เข้าไปเบิ่งคลิปผู้เพิ่นเคยปลูกหน่อไม้เพิ่นบอกว่าต้องบ่ให้เหลือ กอหลายมันสิหกว่าซั่นก็อีสะสาง คอยไปเฮ็ดไปเฮ็ดไปทีละเล็กละทีละน้อยค่ะ อันนี้เสา สิเอามาเฮ็ดเสาหัวชั่วคราวใช่ไหม เนี่ยเสาขนมา นอนพวกกินเอ๊ะแต่เอาไปประดับส่วนตกแต่ง ก็งามคือกันแล้วแต่ไอเดีย ค่ะ หันมานี่มาเบิ่งออดพากินตัดต้นผักเสี้ยวค่ะออกจากข้างบ้านเพิ่น ลุ้นมาลุ้นซอยกัน
แม่ล้มละ
โอ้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  ลุ้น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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยว เป็นลักษณะคือกับต้นมากเลยเอาเด้ย เก่งจังเลยเก่งจังเลยยกนิ้วหน่อยสิ สุดยอด โล่งบ่คะ โล่งเด้อ ตัดต้นไม้ต้องระมัดระวังพินิจพิจารณาเด้อค่ะ เดี๋ยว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  บ๊ายบายปิดคลิปหน่อย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้
เรียบร้อยโอเคอ้อย
โอเค ฝากช่อง Finland Thai garden ครับ